ก็เพราะว่าผมเกิดมาไม่ได้มีต้นทุนชีวิตเหมือนใครนี่ครับ มีแค่ใจกับร่างกายที่พร้อมจะเผชิญกับโชคชะตา สองแขนสองขา พร้อมสู้กับการไขว่คว้าหาเงิน งานหนักก็สู้ครับ งานเบาก็ลุย เหนื่อยก็ไม่เคยท้อ หนักก็ไม่เคยถอย สมองสั่งใจ ใจสั่งกาย ทำใจให้สบาย ต่อให้เหนื่อยกาย ผมก็ทำได้จนมันสำเร็จแหละครับ เขาบอกว่าอุปสรรคมีไว้พุ่งชน แต่สำหรับความจนก็ต้องทนสู้กันไปนะครับ เงินเก็บในบัญชีอาจจะยังไม่มีถึงหมื่นถึงแสน แต่ถ้าว่าสองมือสองแขน ผมก็จะทำมันให้ได้แหละครับ ตอนนี้มีน้อย แต่ผมก็ไม่เคยไปคอยวาสนา ลุยและฟันฝ่า เผื่อโชคชะตาจะหันมาเข้าข้างเราในสักวันละครับ